สวัสดีค่ะมาพบกับช่องSomYing Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพาทุกคนมาชมรีวิว MG EP Plus นะคะ สีขาวคันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 771,000 บาท คันนี้นะคะเป็นรถของพี่เฌอรี่นั่นเองค่ะ พี่เฌอรี่นะคะ ได้เจอน้องหญิงจากช่องทาง YouTube ค่ะ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องหญิงจะพานำรถคันนี้เนี่ยไปส่งให้พี่เฌอรี่แถวๆในเมืองนะคะ ในตัวเมืองนะคะ กรุงเทพแถวๆเสาชิงช้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามากันว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมเนี่ยจากรถเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าของรถยนต์ MG EP Plus นะคะ เหมือนทุกๆคลิปที่น้องหญิงได้รีวิวไปเลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าเป็นหลอดไส้สีส้มนั่นเองค่ะ สีส้มสีเหลืองนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วไฟหน้าของเขาเนี่ยยังสามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ส่วนการชาร์จไฟของรุ่นนี้นะคะ เขาจะอยู่หลังโลโก้ของ MG ของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็น CCS Type 2 ค่ะ รองรับนะคะเป็น AC ไฟบ้านนะคะ แล้วก็เป็นแบบ fast charge แบบ DC ตรงนี้เลยค่ะสำหรับการชาร์จ AC นะคะจะ0ถึง100เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ส่วนสำหรับ DC นะคะจะใช้ระยะเวลา0ถึง80%เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 35-40 นาทีนั่นเองค่ะ ไปต่อด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างค่ะแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นแม็กสีเงินแบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางค่ะสเปคยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 205/60 R17 นั่นเองค่ะ แล้วก็รถยนต์ MG EP Plus นะคะ เป็นรุ่น Plus เนี่ยจะมีราวหลังคาข้างบนมาให้ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 50 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สูงสุดเนาะ แล้วก็น้องหญิงติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดให้ลูกค้า 4 บานเลยค่ะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ พี่เฌอรี่เนี่ยเลือกเป็นฟิล์ม Ultimate Ceramic นะคะ รับประกันถึง 10 ปีเลยค่ะ บานหน้าเนี่ยอยู่ที่ 60%นะคะ แล้วก็ด้านข้างหรือว่ารอบคันเนี่ยอยู่ที่ 80%นั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ ไปต่อกันด้านหลังเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังที่ปัดน้ำฝนแล้วมาพร้อมกับที่ฉีดน้ำฝนด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED นะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับ เส้นกะระยะด้านหลังนะคะ สีแดงสีเหลืองสีเขียวให้ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 3 จุดให้นะคะ MG ของเราเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าไม่มีไฟตัดหมอกแต่ว่าจะมีไฟตัดหมอกหลังให้นะคะ จะอยู่ด้านขวามือนั่นเองค่ะ จะติดแค่ฝั่งเดียวนะคะสำหรับตัวไฟตัดหมอกหลังนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับน้องหญิงนะคะน้องหญิงติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ให้ลูกค้าเลยค่ะ เปิดให้ดูเนาะ โอเค อันนี้เป็นติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ kick sensor แบบนี้เลยค่ะ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะคะ ที่ประตูท้าย kick sensor แล้วก็ที่รีโมทแล้วก็ด้านในด้วยค่ะ 4 วิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของรถยนต์ MG EP Plus นะคะ ก็จะมีในส่วนของที่วางสัมภาระด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าไม่ใช้งานหรือว่าจะต้องการวางของเนี่ยก็สามารถเอาออกได้นะคะ มันเป็นสปริงสามารถดึงออกได้เลย แล้วก็มีตัว กล่องโช้คตัวเก่าคืนลูกค้าด้วยนะคะสำหรับประตูท้ายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีตู้ home charger ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ชุดปะเขาเรียกชุด ชาร์จไฟฉุกเฉินนะคะ หรือสายชาร์จ Emergency นั่นเองค่ะ ก็ติดตั้งไปให้ด้วยน้องหญิงติดตั้งเป็นถาดปูท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของชุดปะลมยางให้ด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่าง โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน สำหรับภายในของ MG EP Plus นะคะ ก็จะเป็นภายในโทนสีดำนะคะเบาะของเขาค่ะก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความโอบกระชับด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยจะสามารถปรับ manual ได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็คนผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็จะปรับ manual ได้ทั้งหมด 4 ทิศทางค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ รับสายโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยยังมีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ การที่ ไฟเลี้ยวเขาก็อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนะคะ แสดงสถานะการขับขี่แล้วก็แบตเตอรี่ที่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็นมาตรวัดอนาล็อกให้นะคะ ส่วนสำหรับจอกลางค่ะจะเป็น หน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ แล้วก็เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะด้านล่างจะเป็นที่เสียบไฟ 12 โวลต์ แล้วก็ที่ต่อเสียบUSB โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไว้ชาร์จไฟเนาะ แล้วก็ถัดมาค่ะ จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิ แล้วก็ปรับพัดลมนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะเป็นการปรับโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ระบบคืนพลังงาน 3 รูปแบบนะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ให้ด้วยค่ะ สำหรับคอนโซลของเขานะคะ จะเป็นคอนโซล เป็นวัสดุแบบ soft touch แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุแบบคาร์บอนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อค่ะ ด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ มีที่พักแขนตรงกลางให้นะคะ พร้อมกับตัว ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้แบบ 60-40 เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่พับเรียบนะคะ ตรงนี้สามารถวางของฝั่งหนึ่งนั่งฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพับทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วก็ด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของลม มาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเหมือนเป็นลมแอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นช่องใส่ของนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับเบาะนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดยึด ISOFIX ให้ 2 จุดค่ะ หรือว่าตัวคาร์ซีทนั่นเองค่ะ มีให้ 2 จุดเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถยนต์ MG EP Plus สีขาวคันนี้ของพี่เฌอรี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ EP Plus อยู่นะคะแล้วก็อยากตกแต่งประตูท้ายไฟฟ้าอุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานแบบนี้เนี่ยสามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าก็สามารถ ติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลยน้องหญิงติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ให้เลยนะคะ หรือลูกค้าไม่อยากได้เนี่ยก็สามารถใส่ชุดแต่งได้นะคะเป็นชุดแต่งรอบคันก็ได้ค่ะ หรือเลือกรับเป็นส่วนลด 10,000 บาทก็ได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ดาว 25%เนี่ยผ่อนนานสูงสุด 4 ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.59 นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากใช้เงินดาวน์ 0%เนี่ยก็ ทักเข้ามาสอบถามน้องหญิงได้ มีเงื่อนไขจากธนาคารนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหญิงจะจัดทำเสนอราคาไปให้สำหรับวันนี้เนี่ยน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะมาพบกันใหม่คลิปหน้าว่าหญิงจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิวค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คิดถึง MG อย่าลืมคิดถึงน้องหญิงนะคะ